เคอร์คิวมา ซี อี แมกซ์ เนี่ยเทียบเท่ากับการใช้ขมิ้นชันผงบดเนี่ย สองพัน มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณมากสุดเท่าที่อย.แนะนำนะ
อืม ขมิ้นชันผงบดหมายความว่าแง่งเนี่ย
ทำไปให้แห้ง
เอาแง่งเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วก็ ค่ะ
เหมือนหมูทอด
<laughs> ไม่ใช่หมูทอด
เอาแง่งนี่ ไปทำให้แห้ง
แง่งนี้เขาเรียกขมิ้นชันค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่า ขมิ้นชัน เอาสิ่งนี้ อุ้ยเอาสิ่งนี้ไปทำให้แห้ง
อุ้ย ค่ะ
แล้วก็ไปบด
ใช่ แล้วก็มาใส่แคปซูล
แล้วก็มาใส่แคปซูล
ใช่เดิม
ซึ่ง
อืม
เป็นแบบนั้น อันนั้นเป็นแบบนั้น แต่ของเราเนี่ยไม่ใช่การเอาขมิ้นชันนี้ไปทำให้แห้งแล้วบด
ใช่
แต่เราสกัด
เอาสารสำคัญออกมา
เน้นๆ เอาสารสำคัญที่มีประโยชน์
ใช่
ออกมาโดยเฉพาะ
ใช่
อ่า
ถ้าเราดูวิดีโอเมื่อกี้สารสำคัญนั้นชื่อว่าเคอร์คูมินอยด์นะคะ เป็นสารที่ออกฤทธิ์ในการโอ้ยช่วยร่างกายหลายอย่างมาก
อืม ค่ะอันนี้ก็คือคำว่า
นะคะ
max หนึ่งจุดเด่นคือคำว่า max คือเราใส่ในปริมาณที่มากที่สุดแล้วที่อย
แนะนำ
กำหนดให้ใส่ได้นะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ซึ่งจะถ้าเราเทียบกับของเดิมเนี่ยขออนุญาตเทียบเลยนะคะ
ค่ะ
จะเท่ากับการทานของเดิมถึงเจ็ดเท่า
ของเดิมคือรุ่นที่เป็นกระปุก
เจ็ดแคปซูล ใช่
อ่า ทาน max หนึ่งเม็ด
ค่ะ
เท่ากับทานเคอร์คูมา ซี อี กระปุก
ค่ะ
เขาให้พูดชื่อสินค้ามาไม่รู้พูดไปแล้ว <laughs> รุ่นที่มันเป็นกระปุก
ค่ะ
ได้เจ็ดแคปซูล
ใช่
ถูกไหมคะเออ
เดิมอ่ะ เดิมมันเป็นขมิ้นชันผงบด สามร้อย มิลลิกรัม
ค่ะ
อันเนี้ยเท่ากับผงบด สองพัน มิลลิกรัม
อื
ก็ประมาณเนี้ย
ม
สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ค่ะ
อารมณ์ประมาณนี้เออ
ประมาณเจ็ด แคปซูล
ค่ะ
ยังไม่พอค่ะ ยังใส่วิตามินซี วิตามินอีเข้าไปด้วย
อืม
ซึ่งปริมาณที่เราใส่ก็มากที่สุดเท่าที่อย.กำหนดให้ใส่ในอาหารเสริมได้
ยังคงคอนเซปต์คำว่า max อยู่
ใช่ค่ะ
มากที่สุดเท่าที่อย.รองรับแล้วนะคะเออ
ใช่นะคะเพราะฉะนั้น หนึ่ง สารสกัด สอง แม็กซ์ สาม คือเราใช้นวัตกรรมที่ทำให้เจ้าสารสกัดจากขมิ้นชันออกฤทธิ์ในร่างกายได้ดีขึ้นอีก
ค่ะ อืม
คือเราไม่ได้แค่เอาสารสกัดมาแล้วก็ทานเข้าไป เพราะว่า
ทำแบบงูปลาปลาไม่ใช่
งูงูปลาปลาไม่ได้ เพราะว่าสารสกัดจากขมิ้นชันมันไม่ละลายน้ำ
เออ
มันดูดซึมเข้าไปในร่างกาย
ค่ะ
เอาไปใช้ประโยชน์ได้น้อย
อื
อ่า เขามีข้อจำกัดอยู่
ม
ถึงแม้ว่าจะเข้มข้นยังไง
ค่ะ
ถ้าดูดซึมเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ก็
ก็ไม่มีประโยชน์เออ
ไม่มีประโยชน์ค่ะ เราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่านวัตกรรม พี เอ็น เอส ค่ะ
พี เอ็น เอส อ่าค่ะ
อ่าย่อมาจาก Polar and Non-Polar Sandwiching Technology มีคำว่า Sandwich ก็คือ
อร่อยเลย
ไม่ใช่ อิ่ม
<laughs> กินรู้แค่นี้ ฟังอาจารย์เป้อะไรวะ แซนด์วิช โอเค อร่อยนะคะ
ไม่ไม่ไม่ เราเอาสารสำคัญมาไว้ตรงกลาง แล้วเอาสารที่มีขั้วและไม่มีขั้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มาประกบเขาให้มันเหมือนแซนด์วิช
อ๋อ
อืม
อ่า
เพราะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เขาสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น
โอเคนวัตกรรมการจัดเรียงเนี่ยทำให้ดูดซึมและเป็นประโยชน์ในร่างกายได้ดีขึ้น
อ่า
ไม่งั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้นวัตกรรมนี้เนี่ย
ใช่ อืม
ทานเข้าไปมันก็เหมือนกับไม่ได้ดูดซึมหรือว่าดูดซึมได้ไม่ดีเท่าที่มันควรจะเป็นนะคะแต่
ใช่ ถึงแม้ว่าเราจะอัดแน่นใส่แคปซูลแน่นขนาดไหน
อ่า
ก็ไม่ได้ถูกใช้
แต่อันเนี้ยสารสกัดก็ดีใส่ในปริมาณที่มากที่สุดที่อย.รองรับแล้ว และยังมีนวัตกรรมที่ดีที่สุดรองรับเข้าไปอีกให้มันดูดซึมเข้ามาในร่างกายเรา
ใช่
แล้วมีประโยชน์กับร่างกายเราได้อีก
ใช่
เออ
เรามีงานวิจัยพิสูจน์มาแล้วค่ะว่าเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ
ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีนี้ทำให้เขาสามารถดูดซึมและใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าขมิ้นชันทั่วไปถึง สิบ เท่าเลย
อืม
อืม
เยอะนะ
เยอะมาก
เออค่ะ
เพราะฉะนั้นทานตัวแม็กซ์ค่ะนะคะ
ทานตัวแม็กซ์นี่จะ work สุด
work สุดค่ะ
นะคะเอาล่ะ
นะคะ
นอกเหนือจากนั้นค่ะอาจารย์เห็นบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งคือสารสกัดจากพริกไทย พริกไทยดำใช่ไหมตามชื่อเมื่อกี้ที่เราอ่าน
ใช่ค่ะ ใช่พริก
ค่ะ
พริกไทยดำหรือไปเปอรีนนะคะ เขาก็จะเป็นสารสกัดที่ช่วยเพิ่มการดูดซึม
ค่ะ
เพิ่มการเอานำ
อ๋อ
นำเอาขมิ้นชันมาใช้ประโยชน์ในร่างกายเพิ่มมากขึ้น
คือส่งเสริม ส่งเสริมกันไป
ใช่ ผลักเข้ามา
นะคะคราวนี้เราคุยกันมาเรารู้แล้วว่ามีสารสกัดที่ดีสกัดมาเน้นๆเลย ใส่ในปริมาณมากที่สุดที่อย.รับรอง
ใช่
มีนวัตกร่รมที่ช่วย
ใช
support ให้เขาดูดซึมเข้ามาในร่างกายได้ง่ายนะคะประโยชน์ของเขาคืออะไร
ค่ะ
เอาว่าเอาเท่าที่มดทานก่อน เออ เพราะว่าเราบอกว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้
ได้เลย ค่ะ
คือเราจะเป็นคนที่เป็นกระเพาะอาหารอักเสบ เพราะเราเป็นคนชอบทานอาหารรสจัดเนาะ
อืม
เป็นแบบส้มตรงส้มตำนี้แบบมันต้องมา มันต้องมี ทุกมื้อต้องมีพริกนะคะ เพราะฉะนั้นแบบกระเพาะเราก็จะเป็นแผลง่ายมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าแล้วพอเราอายุเยอะเนาะ
อืม
ลมมันก็จะถูกสร้างขึ้นมาได้ง่ายมากอะไรเงี้ยนะคะ
เยอะแล้วใช่เปล่า
เยอะละเยอะละอายุเราเยอะละนะคะ
<chuckles>
เราก็เลยต้องรับประทานแบบขมิ้นชัน บางทีแบบหลังหลังมื้ออาหารเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบใครมีขมิ้นชันบ้างวะในห้องนี้ขอหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทานเข้าไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาหนึ่งเขาขับลมได้ดี
อืม
สองเรารู้สึกว่าเราทานเขาแล้วเราแบบเหมือนสบายท้องอ่ะ
ลด ใช่
คือเราเราไม่แน่ใจคือเรารู้สึกว่าเขาช่วยย่อย
ค่ะ
คือมันทำให้ท้องเรารู้สึกว่าเราโล่งขึ้นเราไม่ได้ทำงานหนักมากเกินไป
ใช่ เขาถูกบรรจุอยู่ในตำรายาอายุรเวชและยาแพทย์แผนไทยอยู่แล้วค่ะว่าช่วยในเรื่องของการขับลม
เออ ค่ะ ค่ะ
ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ในแง่ของแผนปัจจุบันก็มีงานวิจัยว่าช่วยเพิ่มเยื่อ
อืม
อ่า ไม่ใช่ เพิ่มเมือกมาเคลือบ
อ
กระเพาะอาหารบางคนที่แบบเอ้ยแสบท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาช่วยได้
ืม ค่ะ
นอกจากนี้ในคนที่เป็นโรคกระเพาะบางคนนะคะ เป็นแผลในกระเพาะเนี่ย เกิดจากเจ้าเชื้อที่ชื่อว่า H. pylori มันเป็นเชื้อที่แฝงตัวอยู่ในซอกหลืบของกระเพาะ
อืม อา
ทำให้เกิดแผลแล้วกำจัดออกไปไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
อืม พอ พอเราทานอาหารหรือเรารักษาแผลยังไง ถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อตัวนี้ค่ะ
ค่ะ มันยังอยู่
มันก็ยังอยู่แล้วก็เกิดแผลไปเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งขมิ้นชันมีคุณสมบัติในการลดเชื้อตัวนี้ด้วย
ค่ะ เออ เจ๋งเนาะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นในแง่ของระบบย่อยอาหารเนี่ย ขมิ้นชันเขาถือว่าเก่งอยู่แล้ว
เขาเก่งอยู่แล้ว อ่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นล่ะคะ คนที่คุณผู้ชมบางคนอาจจะดูแล้วบอกว่า ฉันยังอายุน้อยอยู่เลย ฉันไม่ได้มีปัญหาเรื่องลมเลิมอะไรทั้งนั้น ทำไมฉันถึงต้องกินขมิ้นชันด้วยจ๊ะ
ค่ะ อยากจะแนะนำขมิ้นชันจริงๆ เพราะว่าคุณประโยชน์เขาครอบคลุมหลายระบบในร่างกายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะหรือว่าการลด
อืม
ไขมันในเลือด
ค่ะ
ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ
อา
บางคนช่วยกันอัลไซเมอร์ได้ด้วย
โอ
อืม้ ค่ะเพราะฉะนั้นครอบคลุมหลายระบบและที่อยากจะพูดมากมากตอนนี้อยากเน้นย้ำเลยก็คือช่วยยับยั้งมะเร็งได้เยอะมากค่ะ
ขมิ้นชันเนี่ยนะ
ใช่ก็เขาถึงกินมาตั้งแต่โบราณไง
โอ้เรารู้สึกว่ามันบ้านๆเนาะ
เนาะ
ตอนนั้น อ๋อเหรอเอออ่ะเอาใหม่ไหนเล่าซิอะไรยังไง
<laughs> คือตอนนี้งานวิจัยที่มาแรงอะค่ะจะอยู่ที่มะเร็งของสตรีค่ะ
อืม
สตรีเราก็จะมีระบบ ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
เต้านม
เต้านมรังไข่
รังไข่มดลูก
มดลูกปากมดลูกนะคะวันนี้เป้ขออนุญาตอ่านงานวิจัยนิดนึงนะคะอาจจะมีวิชาการบ้างนะคะเขามีงานทดสอบค่ะในกลุ่มคนที่เป็นเนื้องอกในมดลูก
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เป็นผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะนี่เขามี paper เลยนะคะแล้วก็เป็น paper ในไทยด้วยนะคะ
อืม
บอกว่าให้คนไข้ที่มีเนื้องอกในมดลูกจำนวนสามสิบห้าคน
ค่ะ
ได้รับขมิ้นชัน หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวันแล้วเขาก็ อุลตราซาวด์เช็คขนาดของเนื้องอกในมดลูกนะคะตั้งแต่เริ่มก่อนทาน
อืม ค่ะ
ทานไปสามเดือนทานไปหกเดือนงานวิจัยนี้เห็นผลชัดเจนเลยค่ะว่าขนาดและจำนวนของเนื้องอกในมดลูกลดลง
อืม
อืมทั้งขนาดแบบจากที่มันเป็นก้อนใหญ่ก็เล็กลงหรือ
เออแล้วก็จำนวนมันลดลงด้วย
ใช่บางคนมีหลายหลายก้อนในมดลูก
เขากินเวลาเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน
ของเรามีเท่าไหร่นะ
เทียบเท่ากับ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันในในหนึ่งเม็ด
อ้าวงั้นก็กินเม็ดนึงก็อยู่เลย
อยู่ค่ะมันแม็กซ์จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีความเสี่ยงนะคะในการเป็นเนื้องอกในมดลูกหรือใครที่มีอยู่แล้วอ่ะแนะนำให้เป็นทางเลือกได้เลย
เออ ค่ะ อืม
ค่ะใครที่ผู้ปกครองหรือเอา คนในบ้านอ่ะพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยค่ะเอามาคุณแม่คุณย่าคุณยายที่มีเนื้องอกในมดลูกแสดงว่าเราอ่ะมีความเสี่ยงด้วยเพราะฉะนั้นให้เราทานไว้ก่อนได้เลย
อืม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 เพราะว่าโรคพวกนี้มันมันเป็นพันธุกรรมเหมือนกันเนาะ
ใช่ ไม่นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของรังไข่กับเต้านมอันนี้ก็มีการเอาเซลล์มะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมเนี่ยมาเลี้ยงในหลอดทดลองแล้วก็ทรีตขมิ้นชันเข้าไป
อ่า ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าช่วยยับยั้งและก็ช่วย ลดการกลายพันธุ์ของมะเร็งลำไข่รังไข่และก็เต้านมได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนแนะนำให้ทานได้เลย
ค่ะ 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 ทานวันละเม็ด
วันละเม็ดถือว่าเพียงพอค่ะ
ตอนไหน
ตอนพร้อมอาหารหรือหลังอาหารก็ได้
อื
นะคะ
ม
คือความจริงแล้วขมิ้นชันบางคนเขาก็จะทานหลังอาหารเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการย่อย
อ่าค่ะ
นะแต่ถ้าจะหวังผลในแง่ของการลดน้ำตาลในเลือดเอ่อลดมะเร็งดูแลเรื่องของระบบหลอดเลือดและหัวใจเนี่ยก็ทานพร้อมอาหารมื้อไหนก็ได้
ค่ะ อื
นะคะ
มโอเค
ทานตอนเช้าก็ได้นะคะไม่มีปัญหา
เออน่าสนใจเนอะมีคำถามแวะมาถามเราเหมือนกันว่าคนท้องทานได้ไหมจริงๆอืมเนาะ
ค่ะ เราไม่แนะนำอาหารเสริมในคนท้องและ สตรีมีครรภ์ให้นมบุตรพวกนี้เราไม่แนะนำอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะอยากให้อยู่ในการดูแลของแพทย์ดีกว่าค่ะ
ค่ะเป็นกรดไหลย้อน
ทานเลยค่ะนะคะทานควบคู่กับ
แกสตาเฮิร์บ
แกสตาเฮิร์บคือเรา
เขาไม่ให้พูดแต่เราพูดไปแล้วอะ
ตัว เราก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ
ใครจะไปจำสารสำคัญสำคัญมันได้หมดถามจริง ถ้ามันจะจำได้หมดเขาจะตั้งชื่อยี่ห้อขึ้นมาทำไมอ่ะ
ตัว เราใบ้ได้ป่ะผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระปุกสีเขียวอะค่ะแล้วก็มี
อย่า เดี๋ยวไปซื้อคอลลาเจนแม็กมากิน
นะคะอ่านั่นแหละค่ะไปถามที่สำนักงานได้ค่ะที่มันช่วยในเรื่องของการย่อยกับระบบย่อย
งงมากแม่ แกสต้า ดูเสียงคำสุดท้าย นั่นแหละไปถามมานะคะขมิ้นชันแล้วก็ไอ้แกสต้านี่แหละนะคะไปกิน
ไหวป่ะ อืมนั่นแหละ ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเราจะแนะนำว่าเราเป็นโรคกระเพาะใช่ป่ะ
อืม
เรากิน โกตุลาซีอีห้ามพูดอีกแล้ว
ใบบัวบกใบบัวบกเออ
อะไรอ่ะใบบัวบก ใบบัวบกมันไม่มีขายในกิฟฟารีนไปหาเป็นใบๆมันไม่มีนะมันคือโกตุลาซีอีเราชอบเราว่ามันไปสมานแผลอะไรเงี้ย
ใช่
เออเราว่ามันดีขึ้นมา
ในในแกสตาเฮิร์บก็มีใบบัวบกอยู่ในนั้นมีขมิ้นชันอยู่ในนั้นแล้วก็มีอีกอีกห้าตัวว่านหางจระเข้มะขามป้อมนู่นนี่นั่นซึ่งในนั้นก็ถือว่าเยอะแล้วแหละครบแล้วแหละแต่ถ้าอยากจะเพิ่มขมิ้นชันเข้าไปเพิ่มใบบัวบกเข้าไปก็สามารถเพิ่มได้ไม่มีปัญหา
อืม อืม ค่ะ อืม
นะคะ
ผ่าตัดถุงน้ำดีทานได้ไหมคะขมิ้นชัน
ขมิ้นชันเอ่อมีข้อห้ามข้อควรระวังอย่างแรกขอขอเล่าเรื่องข้อห้ามข้อควรระวังเลยอย่างแรกก็คือไม่แนะนำในเด็กสตรีมีครรภ์คนให้นมบุตรสองก็คือคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนื่องจากว่าขมิ้นชันทำหน้าที่ในการเพิ่มน้ำดี
ค่ะ อ่า
มันเลยช่วยย่อยไงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีไม่แนะนำแต่ผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกไปแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นก็สามารถทานได้
อ๋อโอเคค่ะ อืม
แต่คนที่เอานิ่วออกไปแล้วไม่แน่ใจว่ายังมีนิ่วเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่แนะนำ
ก็ตรวจก่อนให้มันดูชัดเจนเนาะนะคะโอเค
ใช่ค่ะยังไม่พอข้อห้ามข้อควรระวังก็จะมีอีกในเรื่องของคนที่ทานยาละลายริ่มเลือดเนื่องจากว่าตัวนี้จะไปเสริมฤทธิ์ของยาละลายริ่มเลือดได้นะคะ
อืม
แล้วก็มีความเป็นสมุนไพรก็ไม่แนะนำในคนที่เป็นโรคตับตับอักเสบค่าเอนไซม์ตับสูง
ค่าตับสูงอ่า
ค่ะ
ค่ะเอ่อมีคุณผู้ชมถามมาว่าช็อกโกแลตซีสต์ค่ะสามารถทานได้ไหมให้ผลเหมือนเนื้องอกไหมเอ่ย
เอ่อเบื้องต้นให้มอนิเตอร์ให้ทำการดูแลอยู่กับคุณหมอก่อนนะคะแล้วก็ดูว่าคุณหมอจะวินิจฉัยแล้วก็ให้การรักษาด้วยวิธีการใดให้ทำตามคุณหมอทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดคุณหมอบอกว่าอ่ะให้มอนิเตอร์เรื่อยๆตอนนี้เราอยากให้ขมิ้นชันมาเป็นเราอยากให้สมุนไพรมาเป็นทางเลือกถือว่าใช้ขมิ้นชันในการดูแลได้เลย
อืม อืมคือต้องพบคุณหมอก่อนเนาะ
ค่ะ พบคุณหมอก่อน
ให้คุณหมอดูแลก่อนค่ะ
วินิจฉัยได้รับการรักษาก่อนเพราะว่าเราไม่อยากให้มีการทานอาหารเสริมมาแล้วไป ขัดขวางการได้รับการรักษาของผู้ป่วยนะคะแต่ว่าจะใช้เป็นทางเลือกสามารถใช้เป็นทางเลือกได้ควบคู่กับชาเขียวได้เลย
รบกวน ค่ะ อ่า
ค่ะ
คนที่ตัดมดลูกไปแล้วทานได้ไหมคะ
ทานได้ไม่มีปัญหาค่ะแนะนำเพิ่มเติมก็คือให้ทานพวกสารสกัดจากเมล็ดแฟลกซ์เพิ่มเติมเพราะว่าจะช่วยในการปรับฮอร์โมนเป็นเหมือนฮอร์โมนจากธรรมชาติมาให้คู่กันได้เลย
อ่า ทานต่อเนื่องได้มากน้อยแค่ไหนคะมันดูเข้มข้นมันเป็นสมุนไพรเนาะ
ทานได้ทานได้ต่อเนื่องเลยค่ะตัวนี้มีงานวิจัยอย่างชัดเจนมาว่าสามารถทานได้ต่อเนื่องผลข้างเคียงน้อยมากเออคือไม่มันไม่เกิดผลข้างเคียงในงานวิจัย
มันต้องเว้นเจ็ดอะไรไหมที่เขาสอนกันอะ
เลย ถ้าถ้าเราทาน สมุนไพรเยอะๆเช่นเอามากางบนโต๊ะแล้ว
หลายตัว
เกินห้าตัวเช่นมีทั้งใบบัวบกมีขมิ้นชันมี ชาเขียวมี
คือเรากำลังทำตัวเป็นขวดปัญจภูตะ แล้วเราก็เอาสมุนไพรทุกอย่างมาเทลงในตัวตัวเรา
คือปัญจภูตะ
มันน้อยไง
มันน้อยมีหลายตัวแต่ปริมาณน้อยแต่เนี่ยเรามีกระปุกที่เข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นถ้ามันเกินห้าตัวอย่างเงี้ยค่ะเราแนะนำว่าให้สลับกันหยุดหนึ่งตัวหยุดเจ็ดวันอีกหนึ่งตัวหยุดอีกเจ็ดวันนะคะแต่ถ้าเรามีขมิ้นชันมีใบบัวบกแค่สองตัวที่เหลือเป็นอาหารเสริมอื่นๆเช่นพวกเอ่อ
เออ อ่า แอลซีวิต
แอลซีวิต กูต้า
ซีมิน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กูต้าซีมินคอลลาเจนพวกนี้มันไม่ไม่มีความเป็นสมุนไพรไงมีสมุนไพรแค่สองตัวอย่างเงี้ยทานต่อเนื่องได้เลยไม่ถือว่าเยอะเกินไปค่ะ
กินได้เลย ค่ะ โอเค มีประจำเดือนทานได้ไหมคะ
ฮะ
ก็เขาถามอ่ะ
เอ่อ
<laughs>
มีปัญหาเรื่องของระบบประจำเดือนสามารถทานได้ค่ะทานควบคู่กับชาเขียวได้เลยนะคะ
แล้วก็ตอนมีประจำเดือนอยู่ก็กินได้ ไม่ต้องเว้นอะไร
กินได้ไม่กระทบฮอร์โมนค่ะ
โอเคเนาะนะคะ
อืม
อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นเรื่องเด็กวัยรุ่นที่ปวดท้องประจำเดือนทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะก็คือ
คู่กับขิงอัดเม็ด
ใช่ทานทานทานคู่กับขิงถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าเขามีคุณสมบัติในการลดการอักเสบทั้งขมิ้นชันและขิงลดการอักเสบได้จึงแนะนำในกลุ่มคนที่มีการอักเสบเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น
อ่า อืม อืม
เอ่ออย่างที่บอกปวดประจำเดือนหรือว่าปวดข้อปวดเข่าตัวนี้ก็ใช้ได้
อืม เออ พี่อยากรู้ว่าเวลาเขาปวดประจำเดือนอะสมมุติว่าปวดอยู่ ก็กินขมิ้นชันกับขิงไปเลย หรือหรือว่าเราควร
อืม
หรือว่าเราควรจะกินอย่างนี้ เรารู้ว่าเราเป็นคนที่ปวดประจำเดือน
ค่ะ
แล้วก็กินไปเหมือนเป็นกิจวัตรเรา เพื่อให้ไปลดอาการลดความเสี่ยงในการปวดตอนประจำเดือน หรือว่าตอนเนี้ยกูปวดกินเลยอย่างนี้
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ดีมาก ใช่ ฉันเก่ง
เพราะว่าตอนที่มันปวดคือมันเกิดการอักเสบบวมแดงร้อนเกิดขึ้นแล้วมันมีสารที่เหมือนมันมีไฟไหม้มาแล้วอ่ะพอมีไฟไหม้เราต้องใช้ตัวแรงเข้าไปในการดับไฟนั่นก็คือยาเราแนะนำให้ใช้ยาดีกว่าค่ะนะคะในถ้าเราปวดตอนนั้นกินยาจะหายเร็วกว่าแต่ถ้าเราอยากป้องกันนะคะถ้าสมมุติว่าปวดทุกเดือนเลย
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า อื ม อืม
เราก็กินขิง
ขาประจำอืม
ขาประจำก่อนจะมีประจำเดือนห้าวันเราโน้ตไว้เลยเราต้องกินขิงและขมิ้นชันไว้ก่อน
อ๋อ โอเค
ถ้าเราไม่อยากกินต่อเนื่องนานๆเราเรากินห้าวันก่อนก่อนจะมีประจำเดือนก็กินไปเลยห้าวันหลังจากมีประจำเดือน
อ่า เพราะว่าคุณผู้หญิงอ่ะจะทุกคนจะทราบอยู่แล้วว่าตัวเองมีอาการเนาะนะคะ
หยุดก็ค่อยหยุด
บางวัน
ใช่
บางคนปวดแค่วันแรกอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงคุณหมอเขาแนะนำมาเลยนะว่าให้กินยาแก้ปวดถ้ามันจะได้ผลดีอะยาแก้ปวดควรจะกินตั้งแต่ก่อนมีประจำเดือนห้าวัน
อ๋อเหรอ
ก่อนไฟไฟไหม้เกิดขึ้นแต่ว่าไม่มีใครกล้ากินยานานหรอกเพราะว่ายาพวกนี้มันส่งผลเสียถูกปะ
ใช่ใช่ ใช
ค่ะทั้งในแง่ของการกระทบ
่
ระบบ
งุ้นงี้งั้น
ทางเดินอาหารอ่ากัดกระเพาะนู่นนี่นั่นแล้วก็สะสมในร่างกาย
เออ แล้วมันกลายเป็นว่าแบบเหมือนคล้ายกับว่าเรายังไม่มีอาการแต่เราจะไปกินยาเรารู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้าเกิดตอนที่เรายังไม่มีอาการแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะเป็นคนแบบต้องปวดประจำเดือน
ใช่
เราเลือกสมุนไพรแบบเนี้ยเลือกขิงเลือกขมิ้นชันเราเออเราเรารู้สึกสบายใจกว่านะ
ใช่ปลอดภัยกว่า ใช่
ในแง่ว่าเออเราจะทานต่อเนื่องอะไรเงี้ย
ค่ะนี่คือสิ่งที่ที่อยากจะแนะนำแล้วเอามาแชร์นะคะ
ค่ะถ้ามดลูกโตกินขมิ้นชันได้ไหมคะ
ไปหาสาเหตุก่อนนะคะใช่หาสาเหตุก่อนว่ามดลูกโตเกิดจากอะไรแล้วก็คือบางทีมันเกิดจากฮอร์โมนบางทีเกิดจากซีสต์อะไรต่างๆ
หาหมอก่อนเออ อืม
แล้วให้คุณหมอเนี่ยค่ะเป็นคนสรุปว่าเราจะทำยังไงต่อ แต่ถ้าคุณหมอสรุปเรียบร้อยแล้วจะใช้สมุนไพรมาเป็นทางเลือกก็มาใช้ได้ไม่มีปัญหาไม่กระทบไม่ทำให้โตขึ้น
อ่าแต่ต้อง
หรือส่งผลเสีย
อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเบื้องต้นต้องไปหาสาเหตุก่อนเนาะจะได้รักษากันถูกต้องนะคะ
ใช่ ค่ะ
เอาล่ะ พอไหม นะคะ
ได้
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือ อืมใครทานได้บ้าง
ขมิ้นชันเหมาะกับใครบ้าง
ค่ะ
หนึ่งเลยผู้ต้องการดูแลสุขภาพโดยรวมเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วว่ามันดูแลได้ทั้งเรื่องท้องนะคะอัลไซเมอร์ก็ได้ข้อเข่าก็ได้นะคะเรื่องหลอดเลือดก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอ่อขัดเขาเรียกอะไรนะขจัดสารพิษจากตับก็ได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเนี่ยมันลามปามไปถึงปวดประจำดงประจำเดือนมะเร็งที่เกี่ยวกับมะเร็งสตรีทั้งหมดได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเหมาะจริงๆเนาะ
ใช่ เบื้องต้นเนี่ยใครหิวก็ปวดอิ่มก็ปวดอาหารไม่ย่อยให้ทานเลยแล้วก็ผู้หญิงทุกคนแนะนำว่าอยากให้ทาน
ทานได้เลยนะคะวันละหนึ่งเม็ดพร้อมอาหาร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปริมาณที่เราใส่เนี่ยเพียงพอแล้วในการดูแลสุขภาพทุกคนให้ห่างไกลโรค
ค่ะ
นะคะ
จบไลฟ์นี้ก็ไปทานได้เลย
ต้องซื้อแล้วเนี่ยเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออต้องซื้อแล้วอะ
แน่นอน อืมกลัวเหมือนกันนะพวกมะเร็งพวกเนี้ยมันแบบอยู่ดีมันก็มา
นะคะ อ้าวไม่เพราะว่ามันแบบอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยสามสิบสามสิบห้าอัพเนี่ยคือจริงๆมันมัน สาวใหญ่เออวันก่อนฉันโกรธมากเลย
สาวใหญ่ว่ะ เฮ้ย
หนังสือพิมพ์มันพาดหัวว่าแบบสาวใหญ่อายุสามสิบเจ็ดฉันแบบ ฮะ <laughs> อ๋อเขาเขาได้ยินอยู่นะโอเค แบบเฮ้ยมันได้หรอเราเป็นสาวใหญ่แล้วอะเพราะฉะนั้นเราไปกินขมิ้นชันนะคะสาวใหญ่
<laughs> อืม <laughs> แล้วมาจากธรรมชาติอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับอะไรพวกนี้แล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความเป็นยามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานได้ทุกวันได้เลย
อื ม เนอะลองดูนะคะเอาล่ะผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปค่ะที่พวกเราจะพูดถึงนะคะก็